สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับ krutik อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการเกิดกลางวันกลางคืนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้การเกิดกลางวันกลางคืนกันนะคะ เอ๊ะ แล้วเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เราไปดูการทดลองการเกิดกลางวันกลางคืนกันดีกว่าค่ะ
กลางวันกลางคืน เกิดขึ้นได้อย่างไร
เอ๊ะ ทำไมตอนกลางวันเห็นพระอาทิตย์ แต่ตอนกลางคืนเห็นดวงดาวหรือพระจันทร์ด้วยล่ะ
งั้นเรามาทดลองกันนะคะเด็กๆ ถ้าเปรียบแสงของไฟฉายเป็นแสงจากพระอาทิตย์ นำไฟฉายส่องไปยังลูกโลกจำลองในห้องมืด ด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉาย และด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย จากการทดลองอธิบายได้ว่า กลางวันกลางคืนเกิดจาก โลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบพระอาทิตย์ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางวัน และซีกโลกที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางคืน เข้าใจไหมคะเด็กๆ
โอ้โห กลางวันกลางคืนเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่ากลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า กลางวันเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ อ่า กลางวันกลางคืนเกิดขึ้นเพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็โคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ อ่า ฝั่งที่โคจรฝั่งที่หมุนไปทางดวงอาทิตย์ก็จะเป็นกลางวัน ส่วนฝั่งที่ไม่โดนดวงอาทิตย์ก็จะเป็นอะไรคะ กลางคืนนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้นการเกิดกลางวันกลางคืนเด็กๆก็พอจะได้ทราบแล้วคร่าวๆใช่ไหมคะ และในตอนกลางวันนะคะก็จะมีแสงสว่าง สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ ส่วนในตอนกลางคืนก็จะมืด ไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ เราต้องใช้ไฟนะคะ แต่ในตอนกลางคืนก็จะมีดาวและดวงจันทร์นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับกลางวันและกลางคืนกันนะคะ อ่า มาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ
Day กลางวัน Day กลางวัน Night กลางคืน Night กลางคืน S U N Sun ดวงอาทิตย์ S U N Sun ดวงอาทิตย์ M O O N Moon ดวงจันทร์ M O O N Moon ดวงจันทร์ S T A R Star ดวงดาว S T A R Star ดวงดาว Good night ราตรีสวัสดิ์ Good night ราตรีสวัสดิ์
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่า วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องการเกิดกลางวันกลางคืน แล้วก็คำศัพท์เกี่ยวกับกลางวันกลางคืนกันไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเราก็จะมาทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า สิบสี่ และหน้า สิบห้า นะคะ หน้า สิบสี่ ก็ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ตามตัวอย่างเลยนะคะ ตามแบบนะคะ สำหรับหน้า สิบห้า ก็เหมือนกันค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ ให้เด็กๆเติมตัวอักษรที่ขาดหายไปนะคะ ให้เป็นคำศัพท์ที่สมบูรณ์นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ